วันนี้มาทำข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกทานกันค่ะเพื่อนๆ นำข้าวเหนียวไปล้างทำความสะอาดหลายๆรอบจนน้ำใสเลยนะคะ แล้วแช่ทิ้งไว้ 3-5 ชั่วโมงค่ะ พอเราแช่จนครบเวลาแล้วเรานำข้าวเหนียวของเราไปนึ่งค่ะ เราจะใช้เวลานึ่ง 20 นาทีถึง 25 นาทีจนกว่าข้าวเหนียวของเราจะสุกนะคะ ไส้เผือกของเราจะใส่มันม่วงเพิ่มสีสันนะคะ ระหว่างที่นึ่งข้าวเหนียวเรามาทำหน้ากะทิกันค่ะ เพื่อที่จะเอาน้ำส่วนผสมนี้ไปมูนข้าวเหนียวค่ะ ใช้หัวกะทิ 15 ช้อนโต๊ะเกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนละลายแล้วปิดแก๊สค่ะ อย่าให้กะทิแตกมันนะคะ ความหวานปรับตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยค่ะ จากนั้นข้าวเหนียวของเราที่นึ่งไว้สุกแล้วค่ะ ยกลงไปใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ แล้วนำน้ำกะทิมาราดลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วปิดฝาพักทิ้งไว้ค่ะ 15 นาทีแล้วค่อยมาเปิดกลับด้านนะคะ ใช้เผือก 3-4 หัวแล้วใช้มันต่อเผือก 1 หัวค่ะ หรือเพื่อนๆจะเรียกว่ามันม่วงก็ได้ค่ะ นำไปนึ่งให้สุกนิ่มเลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำไปต้มก็ได้ค่ะ ใช้เวลาในการนึ่ง 25 นาทีหรือจนกว่ามันและเผือกของเราจะสุกนิ่มค่ะ มากลับด้านข้าวเหนียวเอาด้านล่างไว้ข้างบนค่ะ แล้วคลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งแล้วปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ จากนั้นก็ใช้ได้แล้วค่ะ เผือกและมันของเราก็สุกพอดีค่ะ ตักลงไปบดตอนร้อนๆเลยค่ะ จะได้บดง่าย ไม่ต้องบดละเอียดมากนะคะ หยาบๆก็พอค่ะ เพราะเราจะต้องนำไปกวนค่ะ หัวกะทิ 10 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ ในส่วนนี้เราจะไม่เติมน้ำตาลแล้วนะคะ หรือเพื่อนๆอยากเติมลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แต่ถ้าข้าวเหนียวของเราหวานแล้วไส้ก็หวานมันจะไม่อร่อยค่ะ เผือกและมันที่ได้มาสดๆจะมีความหวานอยู่แล้วค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมห่อกันได้เลยค่ะ วิธีห่อก็จะง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูตามคลิปได้เลยนะคะ เราจะนำใบตอง2ใบด้านนวลนะคะนำมาประกบกันแล้วก็ม้วนห่อเป็นกรวยค่ะพอม้วนจนได้ที่แล้วเราก็นำไม้กลัดมากัดค่ะ ไม้กลัดของเรานี่เราจะใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีไม้ทางมะพร้าวก็ใช้ไม้ทางมะพร้าวก็ได้ค่ะ หรือเพื่อนๆสะดวกหาอะไรมากลัดก็กลัดได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนแรกเพื่อนๆดันข้าวเหนียวลงไปนะคะ ต้องดันให้แน่นเลยค่ะ ชั้นต่อไปตามด้วยเผือกและข้าวเหนียวอีก1ช้อนโต๊ะเพื่อปิดท้ายค่ะ เพื่อนๆวิธีห่อนะ ใช้นิ้วโป้งดัน2นิ้ว พับซ้าย พับขวาแล้วก็ดันหัวลงมาค่ะ กดแรงๆได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำไม้กลัดมากัดอีกรอบนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ ถ้าเพื่อนๆยังดูไม่ทันใช่ไหมคะ จะทำให้ดูอีกรอบนึงค่ะ เผื่อเพื่อนๆจะนำไปต่อยอดสร้างรายได้ได้นะคะ มาเริ่มทำไปพร้อมกันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จริงๆก็ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ จากนั้นเราเตรียมไปตั้งกระทะได้เลยค่ะ วันนี้เราจะจี่ค่ะ แทนการก่อไฟปิ้งนะคะ วิธีนี้ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยค่ะ เราจะเปลี่ยนจากไส้เผือกมาเป็นไส้กล้วยหรือไส้มันก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นไส้กล้วยตอนกวนขนมเพื่อนๆต้องลดกะทิลงนะคะ จากปกติสูตรนี้จะใส่หัวกะทิ 10 ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆต้องลดลงจากไส้กล้วยเหลือ 8 ช้อนโต๊ะหรือ 7 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ไม่นั้นไส้กล้วยก็จะแฉะเกินไปถ้าไม่ลดกะทิค่ะ ขนมของเราก็เสร็จสวยน่าทานไหมคะ รสชาติก็อร่อยมากเลยค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำสูตรนี้ชิมดูนะคะ หรือเพื่อนๆจะสร้างรายได้ก็ได้ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ รอชมคลิปหน้านะคะ จะหาเมนูอร่อยๆน่ารับประทานมาฝากเพื่อนๆอีกเยอะๆเลยค่ะ